มาดูต้นพืชโดนศัตรูพืชเข้าทำลายเห็นไหมครับ เห็นแมลงไหมครับ แมลงพวกนี้นะครับจะมากัดกิน ใบอ่อนแบบนี้ครับ ใบอ่อนแบบนี้แทนที่เราจะนำไปรับประทานได้แต่แมลงศัตรูพืชเจาะกินหมดเลยครับช้อนเดียวกำจัดมดแมลงได้ทั้งสวน สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใช้สิ่งนี้ในการป้องกันแมลงกำจัดแมลงด้วยสิ่งนี้กันเลยครับทุกท่านรู้จักกันดีเลยครับขมิ้นชันขมิ้นชันมีฤทธิ์ในการกำจัดไล่ป้องกันแมลงได้ดีมากมดเพี้ยหนอนแมลงทุกชนิดหายเกลี้ยงจากต้นพืชลองนำขมิ้นชันผสมน้ำและทำแบบผมเลยครับน้ำเปล่าหนึ่งลิตรใส่ภาชนะใช้ขมิ้นชันผงประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอครับ เทลงไปรวมกับน้ำและคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที ผมบอกว่าขมิ้นชันแบบนี้ใช้ได้ทั้งสวนดูสิครับเข้มข้นขนาดนี้ เมื่อเราทำน้ำหัวเชื้อจากขมิ้นชันเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับประมาณหนึ่งลิตรแต่หัวเชื้อน้ำขมิ้นชันแบบนี้เราจะแบ่งและใช้ได้ทั้งสวนเลยครับโดยการใช้หัวเชื้อน้ำขมิ้นชันนะครับแค่ประมาณสองช้อนโต๊ะครับต่อน้ำหนึ่งลิตร แค่นี้ก็เข้มข้นพอแล้วครับ สำหรับหัวเชื้อน้ำขมิ้นชันที่เราเหลือแบบนี้เราจะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มถ้าเราใส่ขวดและปิดฝาไว้น้ำหัวเชื้อขมิ้นชันแบบนี้ครับจะอยู่ได้นานเราจะใช้ได้จนหมดไม่มีวันเสียเลยครับ มาดูต้นพืชโดนศัตรูพืชเข้าทำลายเห็นไหมครับ เห็นแมลงไหมครับ แมลงพวกนี้นะครับจะมากัดกิน ใบอ่อนแบบนี้ครับ ใบอ่อนแบบนี้แทนที่เราจะนำไปรับประทานได้แต่แมลงศัตรูพืชเจาะกินหมดเลยครับ แบบนี้นะครับเป็นพืชกินใบซึ่งเราเก็บกินอยู่เป็นประจำนะครับในการไล่กำจัดและป้องกันแมลงศัตรูพืชจากน้ำขมิ้นชันนะครับเราจะฉีดพ่นได้ทุกช่วงเวลาเลยครับเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเช้าก็ได้ตอนช่วงกลางวันหรือจะเป็นช่วงเย็นก็ได้เหมือนกันครับ ในการฉีดพ่นถ้าเราใช้เป็นประจำอย่างเช่นใช้ทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับต้นพืชจะไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนแต่ถ้าใครไม่มีเวลานะครับใช้เจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งก็ได้ครับและคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับแมลงพวกนี้นะครับส่วนมากจะกัดกินใบพืชทำลายต้นพืชเป็นวงกว้างเพราะฉะนั้นเราจะต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืชและทุกต้นเลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ในการใช้น้ำขมิ้นชันนำมาไล่ป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับ หาง่ายใช้สะดวกและไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผล ไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ เมื่อต้นพืชติดดอกอย่างต้นมะเขือแบบนี้ครับ เราใช้น้ำขมิ้นชันฉีดพ่นได้เลยครับ ไม่ทำลายดอกของต้นพืชแน่นอน นี่ครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนอสิ่งดีๆ และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำ อย่างคลิปนี้ครับ ผมนำเสนอวิธีการใช้ขมิ้นชันนำมาผสมน้ำฉีดพ่นไปที่ต้นพืช เพื่อไล่ป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ เราผสมครั้งเดียวใช้ได้นานเลยครับ ช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะอีกหนึ่งทางนะครับ